สวัสดีเจ้า วันนี้พบกับช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์จะนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟัง วันนี้เราจะมานำเสนอในการออกกำลังกายนะคะ โดยการส่งเสริมสุขภาพออกกำลังกายของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มอสม และก็กลุ่มประชาชนทั่วไปนะเจ้า ในซอยลานอเนกประสงค์ ซอย1นะคะ ซอยบ้านป้าหลวงอุดมมุนชุ่มนะเจ้าเนาะเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และก็ทำให้สุขภาพเราดีนะคะ สุขภาพดีบ่มีขายจะต้องมาออกกำลังกายอีกนะเจ้านี่ นะฮะ เยอะ เอ๊ะ นี่จะมาตามโครงการนี้เลยจ้าโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนลานกีฬาอเนกประสงค์ของชุมชนบ้านจ้างกระดาษอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2565 นะเจ้าก็ระหว่างวันที่ 11 ธันวาถึง 9 มกรานะคะศูนย์การเรียนรู้กีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาของอำเภอสันป่าตองก็ได้สนับสนุนเรื่องป้ายมานะเจ้านะคะป้ายเพื่อที่จะได้เชิญนะคะพี่น้องในชุมชนมาออกกำลังกายด้วยกันนะเจ้าอ้าวเตรียมท่าใหม่มา เอ๊ะ เฮ้ มาเลยเจ้ามาเลยเจ้าดีท่านี้โอ้โหใส่สะโพก สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ก็หาเองนะคะ สนใจอย่างใดชอบคลิปนี้นะเจ้าก็ขอกดไลค์ใช่ก็ขอกดแชร์นะคะกด Subscribe ติดตามช่องครูเปีย Channel ด้วยนะเจ้า เราจะได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังต่อๆไปแหมนะเจ้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจ้าจะเข้าไปเต้นด้วยเพื่อนอยู่นะเจ้าเนาะขอสวัสดีมีชัยสุขภาพดีทุกคนนะเจ้าบ๊ายบาย